The faces of the opposition. Oh, shooting chance! Deserve more pressure there. Score. And a goal! The time to talk about. Hits one! Didn't need to waste any time laying things up. That's a cracking goal.
สวัสดีครับ ผมbomzaghi4นะครับ ช่วงนี้หลายคนก็ต้องโฟกัสไปที่การตามล่านักเตะไอคอนแพ็คใหม่นะครับ แต่ว่าใน Data Pack 5.0 นี้นะครับ มีการอัปเดตรูปร่างหน้าตาค่าพลังนักเตะ base player หลายคนฮะหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าหนูจอมมันบูเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวร่างใหม่ของฮาแลนด์ให้ดูนะครับผมค่าพลังเพิ่มขึ้นรูปร่างหน้าตาก็ปรับให้เหมือนปัจจุบันมากขึ้นนะครับ การที่เราจะเทรดหา3แลก1โดยเอาบอลดำ3ลูกเหมือนกันไปเทรดหานะครับผม ถ้าเกิดหาง่ายๆเลยก็เลือกทีมชาตินอร์เวย์นะครับแล้วก็เป็นตำแหน่ง CF ก็ได้ครับ จะได้โฟกัสให้แคบลงมานะฮะถ้าเกิดใครหาไม่เจอแบบนี้นะครับแสดงว่าใน ID ของคุณนะครับมีเออร์ลิงฮาแลนด์ร่างเก่าที่ตัน 95 อยู่นะตัน 95 นี่คือร่างเก่านะครับวิธีการจะเทรดนะฮะคุณจะต้องขายนะครับผมจริงๆจะเอาไปย่อยเป็นเทรนเนอร์จะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับจะได้เอาเทรนเนอร์มาอัพร่างใหม่ให้กับฮาแลนด์นะ เพิ่นว่าผมคิดไม่ทันนะฮะ <laughs> คิดช้าไปหน่อยนะครับผมขายไปแล้วนะครับนี่แล้วเรามา3แลก1ใหม่นะครับก็จะเจอเออร์ลิงฮาแลนด์ร่างใหม่ครับค่าพลังเริ่มต้นที่ 86 นะครับผม แต่ถ้าหากว่าคุณอยากได้ฮาแลนด์ร่างเก่าเก็บไว้ด้วยนะครับจะต้องไปหาฮาแลนด์ร่างใหม่ด้วยการเปิดแพ็ค agent ใหม่นะครับผมสุ่มใหม่หรือไม่ก็ไปใช้ scout นั่นเองนะครับถ้าเกิดใช้จากการเทรดคุณต้องขายร่างเก่าถึงจะเห็นร่างใหม่มาให้แลกนะครับผมร่างใหม่ตัน 96 นะครับเนี่ยตัน 96 นะครับจาก 95 เป็น 96 ฮะแล้ววันนี้ก็จะมายืนคู่กับคู่ปรับฮะ <laughs> เอ็มบัปเป้ยืนคู่กับฮาแลนด์ฮะในชีวิตจริงก็คงไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่าในอนาคตนะครับถ้ามีก็ดีนะอยากเห็น2คนนี้เล่นคู่กันเหลือเกินนะครับอายุในเกม 20 ปีนะครับผมส่วนสูง 194 เซนติเมตรเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะฮะตัวโคตรใหญ่นะครับเป็นเด็กที่รูปร่างใหญ่นะครับผมแล้วก็ตำแหน่งหลักคือ CF อยู่แล้วนะครับมาดูความสามารถนะฮะการเล่นเกมรุก 95 ครับแต่ว่าจุดอ่อนของฮาแลนด์ก็คือเรื่องของการครองบอลการเลี้ยงบอลนะครับมีค่าพลังที่ปานกลางนะครับผมส่งสั้นส่งยาวก็เป็นกองหน้าตัวเป้าเนาะหน้าที่หลักคือจบสกอร์นะฮะ finishing 98 ฮะไม่ต้องรอฟีเจอร์ฮะค่าพลังจบสกอร์ค่าพลังกองหน้าโคตรโหดนะฮะแล้วเป็นตัวใหญ่ที่เร็วด้วยนะครับ speed ถึง 98 โอ้โหตัวใหญ่เร็วด้วย speed ต้น 91 นะครับ kicking power ครับยิงแรง 99 นะครับพลังกระโดด 93 ความแข็งแกร่ง 96 ฮะ <laughs> Balance 75 ครับ ความอึด 88 นะครับผมความดุดันก็มีด้วย 85 นะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้ายอย่างที่บอกไปนะครับ การใช้เท้าขวาก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงนิดนึงนะครับผม <laughs> ส่วน skill นะครับผมก็มี skill เหมือนกับร่างเดิมก็คือ 10 skill ครับมี skill โหม่ง heading chip shot control ยิงชิปครับ long range shooting ฮะยิงไกลพุ่งพุ่ง rising shot นะครับยิงเหินเหิน acrobatic finishing จบสกอร์ท่ายาก heel trick ลูกตอกส้น first time shot ยิงจังหวะเดียว ยิงจุดโทษ penalty specialist นะครับ super sub ตัวสำรองนะครับผม fighting spirit นะครับแล้วก็ playing style เป็น goal poacher เช่นเคยนะครับ ถ้าถามว่านักเตะในเกมนี้นะครับผมที่อยากจะให้มี featured player ออกมามากที่สุดนะครับผมสำหรับนักเตะที่ยังไม่มี featured player ออกมาเลยนะครับผมเชื่อว่าอันดับหนึ่งทุกคนก็คงอยากได้เจ้าหนูจอมันบูเออร์ลิงฮาแลนด์เป็น featured player สักทีนะครับผมแต่ค่อนข้างยากมากนะครับผมหนึ่งก็คือ บริษัทดอร์ทมุนด์ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ2ก็คือนอร์เวย์ตกรอบไปแล้วนะครับจะมาในรูปแบบของ feature ทีมชาตินะครับตอนนี้ก็ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเพิ่งจบลงไปนะครับอีกหนึ่งความหวังก็คือ UCL นะ UCL นะครับตอนนี้ดอร์ทมุนด์ก็เจอแมนซิตี้อยู่นะครับไม่แน่นะเดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีนึงว่าสัปดาห์หน้าจะมี แพ็ค featured player player of the week ของ UCL หรือเปล่านะครับเพราะว่าเพิ่งเตะไปในสัปดาห์นี้นะครับผมต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะในวันพฤหัสหน้านะครับประมาณสักวันจันทร์อังคารเราก็จะได้รู้นะครับว่าแพ็คใหม่มีใครมาบ้างนั่นเองนะครับ ถ้ามี featured player ออกมาจริงๆ ผมว่าค่าพลังทะลุ 100 แน่นอนนะครับเริ่มต้นเนี่ยค่าพลังสูงแล้วแล้วอายุน้อยด้วยนะครับอายุ 20 ปีฮะจังหวะนี้ทำชิ่งกันนะครับระหว่างฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ แหมเข้ามากอดกันเป็นภาพที่ไม่รู้เรื่องจริงจะได้เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ทั้งสองคนไม่ถูกกันแต่ว่ามันก็คือเรื่องของฟุตบอลนะครับดีไม่ดีอนาคตทั้งสองคนอาจจะมาเล่นร่วมกันที่เรอัลมาดริดก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้ถูกไหม ถ้าเป็นศัตรูกันก็ต้องเล่นเต็มที่ฮะ ตราบใดวันใดวันหนึ่ง ถ้าเป็นเพื่อนร่วมทีมกันก็ต้องเป็นมืออาชีพเช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้อีกทีนึงครับชงให้ฮะวันนี้เอ็มบัปเป้มีหน้าที่ชงฮะแล้วก็คนยิงก็เป็นพระเอกของเราในคลิปนี้ฮะเออร์ลิงฮาแลนด์ จังหวะนี้ผมพยายามที่จะบังคับฮาแลนด์มาวิ่งดีใจมากอดกับเอ็มบัปเป้แต่ทำไมเขาไม่กอดกัน <laughs> ไม่ถูกกันเน่ดูทรงผมแบบนี้ชัดเจนนะแต่ว่าเท่าที่สังเกตนะครับท่าดีใจท่าเก่าที่เป็นการวิ่งมาแล้วไถลนั่งดีใจนะไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะผมยิงหลายลูกมากแต่ว่าไม่มีท่าดีใจนั้นแล้วนะครับ แสดงว่าเกมก็ อัปเดตค่าดีใจท่าใหม่ให้กับฮาแลนด์ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังยิงได้แล้วเจอท่าดีใจท่าเก่านะครับก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือร่างเก่านะครับนี่อันนี้คือลุคเก่านะครับ ลุคเก่านะไม่มีที่คาดผมแล้วก็ท่าดีใจเป็นแบบนี้ฮะอันนี้คือท่าเก่านะครับนี่ ร่างใหม่หรือร่างเก่าหล่อกว่ากันคอมเมนต์บอกหน่อยครับ <laughs> เปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะครับด้านซ้ายมือนะครับคือค่าพลังของฮาแลนด์ร่างใหม่นี้นะครับร่างปัจจุบันนะครับตัน 96 นะครับด้านขวามือคือตัน 95 ร่างเก่านะครับผมคือ overall ต่างกัน 1 แต้มนะครับค่าพลังที่เด่นๆกว่านะครับของร่างใหม่ก็คือเรื่องของการควบคุมบอลนะครับการเลี้ยงบอลนะคือฮาแลนด์เนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องของการครองบอลนะครับผมคือครองบอลค่อนข้างแข็งมากเพราะว่าไม่ใช่สไตล์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับผมถึงแม้ว่าจะ speed สูงนะแต่ว่าครองบอลอาจจะไม่ค่อยดีแต่ร่างใหม่เนี่ยเติมเต็มขึ้นมานิดนึงนะฮะ เรื่องของการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลบวก2นะครับผมแล้วก็เรื่องของการส่งบอลนะครับ finishing เนี่ยจบสกอร์บวกอีก1นะครับจาก 97 เป็น 98 นะครับลูกปั่นซ้ายดีขึ้นมงดีขึ้นนะครับการเข้าปะทะบอลแย่งบอลดีขึ้นดุดันดีขึ้นนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งดีขึ้นพลังกระโดดดีขึ้นความอึดดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นหลายอย่างเลยนะครับไม่มีเรื่องไหนที่แย่ลงกว่าเดิมเลยนะครับเป็นคนที่แหมพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมนี่กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับ ร่างใหม่นี้เป็น featured player ย่อยๆแล้วกันนะครับถ้าเทียบจากร่างเก่าเนาะค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็นน้องๆ feature นี้เองนะยังไม่มี feature จริงๆออกมานะครับผม Data Pack ร่างใหม่นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นฮาแลนด์ร่างใหม่เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น look นะครับ รูปร่างหน้าตาใหม่นะครับผมท่าดีใจใหม่ค่าพลังใหม่ก็คือร่างใหม่นั่นนะครับทุกคนอ่ะใครอยากได้ร่างใหม่นะครับผมก็ไป trade เอานะครับแค่ base player นี่ก็โหดแล้วอ่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าผมใส่ชุดโมเดลของทีมอะไรทำไมเหมือนดอร์ทมุนด์จังเลยนะครับคล้ายแล้วกันคล้ายดอร์ทมุนด์เหลือเกินนะฮะผมใช้ชุดโมเดลของวัตฟอร์ดนะครับวัตฟอร์ดเนาะไปหาใช้กันดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นดอร์ทมุนด์เนาะใครทำ full ดอร์ทมุนด์นะครับไม่มีโมเดลนะครับในเกมนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกทีมที่มันใกล้เคียงนะครับวัตฟอร์ดน่าจะใกล้เคียงสุดแล้วนะครับขอให้ล็อกเข้าซ้ายแบบนี้นะล็อกเข้าซ้ายไว้ก่อนนะครับถ้าเล่นหน้าคู่ให้ยืนฝั่งขวานะครับจะได้ล็อกเข้าซ้ายนะครับแล้วเอาเอ็มบัปเป้แบบนี้นะยืนฝั่งซ้ายแบบนี้โอ้โหเข้าขากันสุดๆตุ้มเข้าไป ยิงแรง Kicking Power 99 มี skill สนับสนุนยิงดี finishing ดีนะครับ วิ่งหาช่องดีนะครับ ยืนตำแหน่งดี และที่สำคัญเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่ แข็งแกร่งสูงมาก แต่มีความเร็วอีกด้วยฮะแหมคุณสมบัติย้อนแย้งแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับทุกคนเสียอย่างเดียวในเรื่องของการครองบอลนั่นแหละครับ อาจจะครองบอลทื่อๆแข็งๆไปนิดนึงนะแหมถ้าเกิดครองบอลดีด้วยนะ ผมว่าเอ็มบัปเป้ก็เอ็มบัปเป้เถอะ <laughs> แหมถ้าคุณสมบัติเพียบพร้อมขนาดนี้แต่ครองบอลดีด้วยเนี่ยแหมเกินมนุษย์มนาไปแล้วครับ จะเก่งทุกอย่างเก่งทุกด้านไปแล้วนะครับดูฮะแต่ทรงตัวก็ไม่ดีด้วยนะครับ balance อาจจะน้อยไปด้วยนะครับ ก็สัมพันธ์กับเรื่องของการครองบอลเนาะครองบอลได้ไม่ค่อยดีก็ balance ก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ แต่ขอให้มีจังหวะได้ยิงนะ ยืนหน้าคนเดียวก็ได้ ยืนคู่ก็ได้ครับ คุณจะเล่นสไตล์ไหนแผนไหนผมว่าได้หมดนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดจับลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะ มี skill super sub ด้วยเนี่ย บวก buff ค่าพลังเข้าไปอีกเวลาลงมาเป็นตัวสำรองนะครับผมยิ่งโหดไปใหญ่นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย skill super sub มันไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ stamina ก็อาจจะหมดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนนิยมจับมาเล่นเป็นตัวสำรอง โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ BCL ของเราเนี่ยผมเห็นหลายแมตช์มากหลายนัดมากนะครับผมที่จับฮาแลนด์ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงอาจจะเป็นช่วงท้ายเกมนะครับ หรือว่าช่วงครึ่งหลังก็ได้นะครับ เข้าซ้ายแล้วตูมเข้าไปนี่ติด rising shot ด้วยนะครับ แค่ base player ก็โหดแล้วฮะ แล้ว feature จะออกมาผมว่าบันเทิงแน่นอนฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารู้กันนะครับ ถ้าจะมานะครับ ถ้าดอร์ทมุนด์ยังไม่ตกรอบ UCL ไปสักก่อนนะครับผมสัปดาห์หน้ามี featured player player of the week ของ UCL มาลุ้นอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าจะมี ฮาแลนด์หรือเปล่า แต่ว่ายิงไม่ได้นี่สิ ถ้ายิงไม่ได้เนี่ยก็คง มีโอกาสน้อยที่จะติด featured player นะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็แหมก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวผมก็อยากให้มีเหลือเกินนะครับ นักเตะปัจจุบันแบบนี้อายุน้อยแบบนี้เมื่อทำเลเวลตันแล้ว ถ้ามี featured player ออกมาไม่ต่ำกว่า 100 แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาวิเคราะห์กันให้ดูดีๆ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ความเป็นไปได้ของการที่จะมี featured player Haaland ใน UCL เนี่ยผมว่าโอกาสน้อยมากหรือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เหตุผลก็คือ1นะฮะโปรไฟล์ของฮาแลนด์ในเกมนี้นะครับไม่มีสโมสรสังกัดนะครับเป็นฟรีอยู่นะครับผมเหตุผลที่ 2 ก็คือว่าโคนามิไม่มีลิขสิทธิ์ลีกบุนเดสลีกานะครับผมบางคนอาจจะแย้งว่าเอ๊ะแล้วทำไม นักเตะของลิเวอร์พูลนักเตะของแมนซิตี้เป็นสโมสรที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยยังมี featured player ยังมีไอคอนออกมาได้เลยนะครับผมคือโคนามิ มีลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ไม่มีลิขสิทธิ์ของลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลกนะครับผมที่จะมี featured player ของลิเวอร์พูลนะครับแต่สำหรับดอร์ทมุนด์เนี่ยโคนามิไม่มีลิขสิทธิ์ทั้งสโมสร และก็ไม่มีลิขสิทธิ์ทั้งลีกบุนเดสลีกาด้วยนะครับต่างกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีลิขสิทธิ์ของ บาเยิร์นของสโมสรนะครับแยกกันนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของ Haaland feature ในเร็วๆนี้เนี่ยผมว่ายากนะครับยกเว้นรอทัวร์นาเมนต์ทีมชาติหรือไม่ก็ต้องรอซีซั่นหน้าเลยนะครับที่ฮาแลนด์จะย้ายทีมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลใดที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ